เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช.กรมการแพทย์ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้ความรู้เรื่องหลักเกณฑ์ มาตรฐานการรับรองคุณภาพ สถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด สำหรับผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดในเขตสุขภาพที่ สาม โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช.เป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมทั้งบรรยายพิเศษเรื่อง ทิศทางนโยบายและการรับรองคุณภาพสถานพยาบาล และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติด แพทย์หญิงภัทรินทร์ ชมภูคำ รองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพ เป็นผู้กล่าวรายงาน การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้เรื่องหลักเกณฑ์ มาตรฐานการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับหน่วยงานที่ยังไม่ได้รับการรับรอง สามารถพัฒนาเข้าสู่กระบวนการรับรองคุณภาพ และหน่วยงานที่ผ่านการรับรองแล้ว สามารถรักษาคุณภาพไว้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการควบคุมกำกับสถานพยาบาล และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ประกอบด้วย บุคลากรของ สบยช.ผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดของสาธารณสุขจังหวัด และโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่ สาม และเครือข่ายสถานฟื้นฟูสมรรถภาพของกองทัพ กรมราชทัณฑ์ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนในรูปแบบออนไลน์ และออนไซต์ณห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทูลแสงสิงแก้ว ชั้น ห้า ตึกอำนวยการ สบยช.